นะคะแล้วก็มีส้มมงคลที่หลานๆได้นำไปเชิญเข้ามานะคะตอนนี้เรียนเชิญมาทางด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ ค่ะขอสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะตอนนี้ขบวนขันหมากก็ได้ยกเข้ามานะคะมากมายมหาศาลเลยสวัสดีทักทายคุณพ่อคุณแม่และว่าที่เจ้าบ่าวเดี๋ยวนั่งพักสักครู่เดียวค่ะนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวทักทายกันเรียบร้อยเดี๋ยวเชิญนั่งพักก่อนได้เลยนะคะจากนั้นค่ะจะเป็นพานสินสอดนะคะทองมั่นแหวนแต่งงานที่เตรียมมาเรียนเชิญมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ค่ะรับแล้วส่งให้สตาฟทางด้านหลังได้เลยค่ะคุณพ่อค่ะนะคะขอบพระคุณมากค่ะ แจกอั่งเปาด้วยนะได้เลยค่ะว่าที่เจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเดวิดด้านบนเวทีด้วยค่ะ เดี๋ยวนั่งพับเพียบด้านหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลามงคลแล้วค่ะขอเรียนเชิญทางคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวได้ให้เกียรติเจรจาสู่ขอคุณอาร์ตได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณอาร์ตและคุณเดวิดมายังห้องพิธีด้วยค่ะเป็นคู่ที่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เรียนเชิญทั้งคู่นะคะ ขึ้นบนเวทีแล้วไปกราบคุณแม่ได้เลยค่ะ ค่ะ คุณอาร์ตส่งมาทางนี้ก็ได้ค่ะ ค่อยๆก้มลงไปกราบนะคะ คุณแม่ลูบหัวให้พรลูกๆได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ขึ้นไปกอดคุณแม่นิดนึงค่ะนะคะ <laughs> ค่ะค่อยๆกราบไปได้เลยค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะคะตอนนี้ก็ได้ให้ศีลให้พรกันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเชิญคุณอาร์ตและคุณเดวิดนะคะนั่งพับเพียบอยู่ทางฝั่งด้านหน้าครอบครัวของตัวเองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงเวลามงคลในวันนี้ซึ่งจะเป็นช่วงของพิธีการสวมแหวนแต่งงานนะคะ ค่ะทั้งคู่ขยับเข้ามาใกล้กันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะสวมแหวนให้กันไม่ถึงนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงเวลามงคลนะคะทุกท่านรบกวนช่วยดิฉันเช็คเวลาตอนนี้ 7:19 น.หรือยังคะ 18 นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะเป็นเวลามงคลที่ทั้งคู่จะได้สวมแหวนแต่งงานให้กันนะคะ ค่ะ ค่ะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 คุณเดวิดหยิบแหวนขึ้นมาสวมให้คุณอาร์ตได้เลยค่ะและนี่ก็คือการสวมแหวนแต่งงานนะคะ แปดนี้ไหเหล่าขอให้อยู่กินกันจนแก่เฒ่า100 ปีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
หน้ายิ้มหน่อยนะครับยิ้มนะครับหลบตาหลบตาหลบตาหวานหลบตาหวาน คุณพ่อคุณแม่นะครับ
หันไปมองตากันหน่อยค่ะ
ดีครับคุณพ่อคุณแม่มองกล้องด้วยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่มองกล้องตรงกลางด้วยนะคะและขอรอยยิ้มหวานๆนะคะยินดีที่วันนี้ลูกๆได้สวมแหวนแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ทั้งหมด จ้า ครับบ่าวสาวครับรูปหนึ่งอย่ายิ้มหน่อยพ่อแม่ยิ้มนะครับ น่ารักมากครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณเดวิดสวมแหวนให้คุณอาร์ตแล้วตอนนี้คุณอาร์ตจะต้องก้มลงไปกราบขอบคุณคุณเดวิดค่ะที่วันนี้นะคะยกขบวนขันหมากมาสู่ขออย่างสมเกียรตินะคะและเพื่อเป็นการฝากเนื้อฝากตัวฝากชีวิตไว้ให้ผู้ชายคนนี้ได้ดูแลด้วยค่ะค่อยๆก้มลงไปกราบอย่างช้าๆได้เลยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณอาร์ตจะต้องสวมแหวนแต่งงานคืนให้กับคุณเดวิดนะคะประคองมือข้างซ้ายของคุณเดวิดขึ้นมาและค่อยๆนะคะ
นะครับนะครับ
ค่อยๆบรรจงสวมเข้าไปเลยค่ะ
โอเค เชิญครับ ยิ้มเยอะๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ สวมแหวนแต่งงานคืนกันเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ทั้งคู่ยกมือขึ้นมาพนมระดับอกนะคะ หันหน้าแล้วก็ไหว้ขอบคุณกันนะคะ ไหว้ขอบคุณกันนะคะ วันนี้ที่ได้มาแต่งงานกันแล้วก็จัดทำทุกอย่างอย่างสมเกียรติและถูกต้องตามประเพณี ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองครอบครัวที่กลายมาเป็นไทยอันเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และเมื่อสวมแหวนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการรับประทานขนมอีนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ น้องอีทและน้องหมูแฮมนะคะ ก็จะนำขนมมาเสิร์ฟเตรียมซองอั่งเปาไว้ให้น้องๆแล้วใช่ไหมคะ
มานี่กัน คุณ แม่เจ้าสาวให้ แม่เจ้าสาวให้นะ แล้วอีกคนไปไหนแล้วผู้หญิงเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว กำลังไปเอา อ๋อคนนั้นใช่ไหมที่เตี้ยๆ
ชี้แจงแจกแจงให้ทางครอบครัวฝั่งหญิงได้เห็นว่าวันนี้เนี่ยได้เตรียมอะไรมาบ้างในการที่จะขอลูกสาวนะคะ เปิดออกนะคะแล้ววางลงบนผ้าสีแดงได้เลยค่ะ
แม่ตอนเปิดยิ้มเยอะๆด้วยแม่
ขอรอยยิ้มเยอะๆเลยค่ะคุณแม่ใช่ค่ะ แล้วก็วางลงไปนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณเดวิดด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่คุณยายฝ่ายเจ้าสาวนะคะ ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เรียนเชิญขึ้นมาลองตรวจเช็คสินสอดดูค่ะว่าครบถ้วนไหมนะคะ และอยากมีอะไรสมทบลงไปก็เชิญได้เลยค่ะ ตรงนั้นก็ได้ค่ะคุณแม่ค่ะใช่ค่ะ อยู่ตรงกลางตรงนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็ลองหยิบหยิบจับจับดูค่ะคุณแม่ หยิบหยิบดูนะคะ วันนี้ครบตามที่ตกลงกันไว้ไหมนะคะ ครบถ้วนแล้วเดี๋ยวมีสมทบเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ เชิญได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ สินสอดทองมั่นจำนวนมากมายมหาศาลเลยล่ะค่ะ พานเดียวน่าจะไม่พอแล้วล่ะนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดไว้บนแต่ละพานแล้วเดี๋ยวจะทำการโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อเป็นการอวยพรนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือสินสอดทองมั่นที่ฝ่ายชายเตรียมมาและสินสอดสมทบจากทางฝั่งเจ้าสาวนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะรวมถึงคุณยายและผู้ใหญ่ในพิธีด้วยนะคะได้ทำการโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่ออวยพรค่ะ ทีละคู่ได้เลยนะคะเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ่าวก่อนก็ได้ค่ะทีละคู่นะคะเดี๋ยวทีละคู่จะได้ถ่ายภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณยายก่อนได้เลยค่ะ คุณยายอวยพรเสียงดังๆได้เลยนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวพนมมือขึ้นรับพรนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะเรียนเชิญทางคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวได้เลยค่ะอวยพรเสียงดังๆได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวหันไปมองวิธีการเก็บเงินเก็บทองของคุณแม่นะคะ คุณเดวิดก็จะเห็นได้ว่าลูกสาวก็จะตามนี้เลยค่ะเก็บเงินเก็บทองอย่างทะมัดทะแมงนะคะไม่รั่วไหลสักบาทแน่นอนค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะคุณอาร์ตถูกต้องใช่ไหมคะ <laughs> อ้อมได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะ ของเยอะมากๆนะคะ แต่คุณแม่อาจจะมีเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับในการเก็บเงินนะคะโอ้โห เก็บเงินเก่งจริงๆด้วยค่ะ ทะมัดทะแมงจริงๆนะคะ มัดแน่นๆอย่าให้มีรอยรั่วเลยค่ะคุณแม่ จะสังเกตว่าคุณแม่ก็จะหันไปแสดงวิธีการเก็บให้ทางลูกเขยดูนะคะอย่างชัดๆนะคะ <laughs> โอ้โห หนักมากๆขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่ก็นำเลยจะแบกขึ้นไหมคะแบกขึ้นบ่าไหมคะเอาหันให้กล้องดูหน่อยค่ะโอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ต้องเซด้วยใช่ไหมคะ ต้องเซแบบไทยๆนิดนึงโอ้โห <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ ก็ได้เก็บสินสอดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและวันนี้นะคะมีขันหมากฝั่งชายมาแล้วทางฝั่งหญิงก็มีขันหมากที่จะตรองกับเช่นกันค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ นะคะจะเป็นขันหมากที่ฝั่งหญิงนำมานะคะ เดี๋ยวเราจะมา ผ่อนคลายกันสักเล็กน้อยตรงนี้นะคะอันนี้เป็นอะไรบ้างคะ อ่ะงั้นเรามา เริ่ม เริ่มที่คำถามก่อนเลยดีไหมคะวันนี้จะมี4คำถามด้วยกันนะคะท่านไหนที่จะตอบนะคะเดี๋ยวยกมือขึ้นเลยนะคะคำถามแรกนะคะถามว่า อันนี้เจ้าสาวเขียนมาเองเลยนะคะเดี๋ยวจะอ่านเป๊ะทุกตัวอักษรเลยค่ะคำถามแรกนะคะ อะไรเอ่ยที่เหมือนกันระหว่างป๊าป๊าคุณอัดกับคุณเดวิด อะไรเอ่ยที่เหมือนกันระหว่างป๊าป๊าคุณอัดกับคุณเดวิดนะคะของรางวัลเป็นอันไหนดีคะอันนี้แล้วกันนะคะ เป็นอันนี้นะคะโหหนักมากเลยค่ะ ยกมือค่ะเดี๋ยวหนูอ่าน choice ให้ฟังด้านหลังตอบ choice ยังไม่ออกเลยจะตอบแล้วใช่ไหมคะ <laughs> หนูตื่นเต้นไปด้วยเลย อะไรที่เหมือนกันนะคะ ข้อกอไก่ ข้าวต้ม love ที่สุดฉุดไม่อยู่ข้อขอไข่ขนมปังรักขาดเธอไม่ได้1 2 3คุณพี่ผู้ชายยกก่อนค่ะกอไก่หรือขอไข่คะ ขอไข่ถูกต้องค่ะโอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มอบรางวัลเลยค่ะ เพื่อนเจ้าสาวมอบไหมคะ เอาไหมคะเชิญเลยค่ะ คุณอะไรนะคะ คุณนายค่ะเชิญได้เลยค่ะคุณนายมอบให้นะคะ หนักนะลูก <laughs> เป็นของขวัญนะคะแกะได้เลยอันนี้ทราบเหมือนกันใช่ไหมคะ ทุกคนน่าจะทราบกันดีแสดงว่า love จริงๆทีนี้มาต่อข้อที่2ค่ะ ที่บ้านของคุณอาร์ตเป็นร้านอะไรนะคะ ที่บ้านของคุณอาร์ตเป็นร้านอะไรนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ใช่คำถามค่ะ <laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ออนเซ็นใช่ไหมคะทีนี้จะรับ สมาชิกใหม่บางทีก็ต้องมีการฝึกฝีมือกันบ้างต้องดูฝีมือการทำอาหารนะคะคำถามค่ะเมนูอะไรที่คุณเดวิดฝึกทำเป็นเมนูแรกกับเชฟตาน้อยณก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็น ยกอีกเหรอลูก <laughs> เมนูอะไรที่คุณเดวิดฝึกทำเป็นเมนูแรกกับเชฟตาน้อยนะก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็นนะคะ กอไก่ไข่ฟูหมูสับปราบเซียน ขอไข่กะเพราโบราณเผ็ดแซ่บซีด ถ้าพร้อมแล้วยกมือเลยค่ะ คุณน้าขา ผิดค่ะ <laughs> อุ๊ยงั้นก็ไม่ยากแล้วแหละ <laughs> ค่ะ กอไก่เอาถูกต้องค่ะ <laughs> เชิญรับรางวัลได้เลยค่ะ ค่ะ หนักนิดนึงนะคะ